สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการดาวน์โหลด High Quality Data นะครับ ข้อมูลที่มีคุณภาพสูงนะครับ 100% Real Tick เลยนะครับสำหรับเอามาใช้ในการ Backtest บนแพลตฟอร์ม MT5 ก่อนหน้านี้ผมสอนวิธีการดาวน์โหลด High Modeling Quality Data นะครับสำหรับแพลตฟอร์ม MT4 ไปแล้วนะครับ ใครยังไม่ได้เรียนนะครับ ย้อนกลับไปดูก่อนนะครับ ใช้โปรแกรมเดียวกันเลยนะครับ QuantDataManager วันนี้เราจะมาเรียนวิธีการดาวน์โหลด ข้อมูลที่มีคุณภาพสูงนะครับสำหรับการ backtest ในแพลตฟอร์ม MT5 แบบฟรีๆนะครับ ผู้เริ่มต้นนะครับ ผู้เรียนเข้าไปยังเว็บไซต์ strategyquant.com และมายังเมนู QuantDataManager นะครับ ถ้าใครพิมพ์ไม่ถูกนะครับ ไปที่ Google นะครับ พิมพ์ค้นหาดูนะครับ เดี๋ยวท่านก็จะเจอนะครับ strategyquant.com พอท่านเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีคู่มือให้ท่านอ่านนะครับ แต่ไม่เป็นไร ถ้าท่านว่างก็ลองไปอ่านดูนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะอธิบายขั้นตอนให้ท่านฟังนะครับ เริ่มต้นถ้าท่านยังไม่มีโปรแกรม QuantDataManager ท่านมาตรงนี้ครับ Download for free Download for free นะครับ กดไปเลยนะครับ Download for free มันจะมีแบบฟรีกับแบบเสียตังค์นะครับ ต่างกันยังไง ถ้าท่านใช้แบบฟรีเนี่ยนะครับ มันจะมี 3 ส่วนที่ต่างกัน ส่วนที่ 1 คือความเร็ว ถ้าใช้แบบฟรีนะครับ จะดาวน์โหลดได้ช้ากว่า เสียตังค์ 49 เหรียญ for lifetime เสียครั้งเดียวนะครับ จะดาวน์โหลดได้เร็วขึ้น 10-15 เท่า มีการ Verify นะครับ ในระหว่างการดาวน์โหลด นั่นย่อมหมายความว่าถ้าท่านเสียตังค์เนี่ยจะไม่เกิดอะไรครับ การสูญหายของข้อมูลนะครับ เพราะมันจะแจ้งไง แต่ถ้าท่านไม่เสียเงินเนี่ยนะครับ ข้อมูลสูญหายมันไม่แจ้งนะครับ อาจจะได้ข้อมูลไม่ครบ และส่วนที่แตกต่างกันส่วนที่ 3 ก็คือโฆษณา ถ้าท่านใช้แบบฟรีนะครับ จะมีโฆษณามากวนใจ แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไร ผมก็ใช้แบบฟรีอยู่นะครับ ประหยัดด้วยนะครับ ท่านจะเอาข้อมูลย้อนหลัง 5 ปี 10 ปี 1 ปี 2 ปี ฟรีหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกัน เริ่มต้นนะครับ ท่านมาที่ Get it now ตรงปุ่มนี้นะครับ ตรงช่องของการดาวน์โหลดแบบฟรีนะครับ ท่านกดเลยนะ มันจะให้ท่านลงทะเบียนก่อนครั้งแรก วิธีการลงทะเบียนง่ายๆนะครับ ท่านใส่ชื่อลงไป ชื่ออะไรก็ได้ แล้วก็ใส่อีเมลของท่านลงไปในช่องนี้ แล้วกด get a free license นะครับ ท่านจะได้รับอีเมลจาก strategyquant.com นะครับ ไปยัง mailbox ของท่าน หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ นี่คืออีเมลนะครับ ที่ส่งมาจาก strategyquant.com นะครับ เขาจะแจ้ง free license code ให้ท่าน เป็นตัวเลขบวกตัวอักษรตัวสั้นๆนะครับ ท่าน copy ตัวนี้ไว้ แล้วก็กดตรง link to download นะครับ กดเลยนะครับ และท่านก็ดาวน์โหลดไฟล์ QuantDataManager นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จมันจะถามหา license code ท่านก็เอาตัวนี้ใส่ลงไป ง่ายมากครับ ไฟล์มันมีขนาดเล็ก ดาวน์โหลดนาทีเดียวก็เสร็จแล้วครับ ท่านติดตั้งไม่เกิน 5 นาที เสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็เปิดนะครับ โปรแกรม QuantDataManager ขึ้นมา หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ นี่คือหน้าตาของโปรแกรม QuantDataManager นะครับ ถ้าใครเรียนมากับผมแล้วนะครับ ในการดาวน์โหลด History Data สำหรับแพลตฟอร์ม MT4 นะ เหมือนกันนะครับ ดาวน์โหลดเหมือนกันเลยนะครับ ก็ จะง่ายขึ้นนะครับสำหรับการดาวน์โหลด History Data หรือ ข้อมูลที่มีคุณภาพสูงสำหรับแพลตฟอร์ม MT5 นะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้มาที่หน้าหลักก็คือ Data Source ตัวนี้ เราจะไปเลือกคู่สกุลเงินนะครับที่เราสนใจ อย่างตอนนี้ผมเลือกมามี XAU USD นะครับ เอ๊ะอาจารย์ทำไมมีซ้ำกันล่ะ อ่ะเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ท่านกดตรงปุ่มสีแดงๆ ตัวนี้นะครับที่มีเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็จะมีเมนูย่อยอยู่ 3 เมนู เมนูตัวที่ 1 นะครับ add new Dukascopy data symbol ท่านไปเลือกคู่สกุลเงินที่ท่านสนใจก่อนนะครับ กดเข้าไป ท่านสนใจคู่สกุลเงินอะไรนะครับ AU EU GU นะครับ สมมุติว่าท่านสนใจ GU นะครับ ท่านก็กด GU แล้วมันจะถามว่า Data Type ท่านอยากได้เป็น Tick Data หรือ M1 Data ถ้าท่านเลือก Tick Data เนี่ย มันจะเป็น Data ที่มีคุณภาพสูง มีการ ปรับเปลี่ยนข้อมูลนะทุกการขยับของราคา Tick ก็คือการขยับของราคาถูกไหมเหมือนกับเราเขียน EA ในหน้า on tick ถูกไหมครับ ทุกการขยับของราคาเราจะได้ข้อมูลมา แต่ถ้าเป็น M1 Data เนี่ย มันจะเป็น Data แบบหยาบๆ ก็คือ เป็น Data ขนาด 1 นาทีเนี่ยนะครับ แต่ได้มาแค่ 4 ข้อมูล ราคาเปิด ราคาปิด ราคาสูงสุด ราคาต่ำสุด แค่นั้นนะครับ ใน 1 นาทีอาจจะมีการขยับของราคาเนี่ย100ครั้ง แต่เราก็จะได้แค่ 4 ข้อมูลนี้นะครับ ต่างกับ Tick Data นะ 1 นาทีมีการขยับ 100 ครั้งก็ได้ 100 ข้อมูล แต่ M1 ได้แค่ 4 ข้อมูลนะครับ ดังนั้น โปรแกรมเมอร์หลาย ๆ คนชอบจะเอา M1 Data มา backtest มันโชว์ 100% Modeling Quality เหมือนกัน นะครับ แต่มัน ได้งานหยาบไงใช่ไหมครับเพราะข้อมูลมันหยาบมันก็ได้งานหยาบใช่ไหมครับ แต่มันไวไงครับ เพราะไฟล์มันเล็กมากเลยนะครับ เล็กมากเลย เมื่อเทียบกับ Tick Data แต่วันนี้เรามา เรียนรู้การดาวน์โหลดแบบ Tick Data ก่อน ต่อมานะครับ ถ้าเป็น ตัว QuantDataManager เวอร์ชัน124 เวอร์ชันล่าสุดนะครับ มันจะมี Broker Profile ให้เป็นสปอนเซอร์ของเขานะ ว่าท่านใช้งานโบรกไหนอยู่ ถ้าไม่มีใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีโบรกที่ท่านใช้งานอยู่ในนี้ ให้ท่านเลือก SQ Default SQ Default คือ Strategy Quant Default ค่า default ของมันครับ เลือก SQ Default นะครับ แล้วก็กด I confirm ไปนะครับ แล้วก็กด save มันจะมาปรากฏบน Watch List เห็นไหมครับ GBP USD นะครับ แต่ Data มีไหม ยังไม่มีนะครับ เพราะเรายังไม่ได้ดาวน์โหลด Data เราแค่เลือกคู่สกุลเงินที่สนใจเอามาใส่ในหน้าต่างนี้เท่านั้นนะครับ ต่อมา ถ้าท่านจะดาวน์โหลดทองนะครับ ท่านก็ไปที่อะไรครับ Dukascopy Data เลือก XAU USD ใช่ไหมครับ ท่านหาไม่เจอก็พิมพ์ก็ได้นะครับ เนื่องจากว่ามันมีเยอะมากนะครับ เห็นไหมครับ XAU USD นะครับ ท่านก็เลือก Tick Data หรือ M1 Data เลือกเหมือนกันนะครับ แล้วก็กด Confirm แล้วก็ Save นะครับ มันจะมาปรากฏอยู่หน้าต่างที่ผมเลือกให้ละ วิธีการดาวน์โหลด Data ง่ายมากครับ ท่านเลือกคู่สกุลเงินที่ท่านจะดาวน์โหลดก่อน เสร็จแล้วมาที่เมนูเดิมนะครับ แล้วก็เลือก Download Data for Existing Symbol ก็คืออะไรครับ เราจะเริ่มการดาวน์โหลดข้อมูลแล้วนะสำหรับอะไรครับ คู่สกุลเงินที่เรามีอยู่แล้วก็คือที่เราเลือกมาไว้แล้วใช่ไหมครับ อย่างเช่นผมติ๊กเครื่องหมายถูก GBP USD นะครับ และจะดาวน์โหลดตัว GBP USD ผมก็กดอะไรครับ ดาวน์โหลด Data เลย มันจะถามว่าต้องการกี่ปี 5 ปี 10 ปี 6 เดือนนะครับ หรือจะ Custom Period เองก็ได้ เช่น ผมต้องการแค่เดือนเดียวนะครับ ของปี 2025 นะครับ ผมต้องการเดือนมีนาคมนะครับ เดือน March ใช่ไหมครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ใช่ไหมครับ ถึงวันที่ 31 มีนาคม สมมุตินะครับ เห็นไหมครับ 31 เดือน 3 นะครับ ปี 2025 ถ้าท่านมีข้อมูลเก่าอยู่แล้วนะครับ และอยากจะเติมเดือนนี้ลงไปนะครับ ให้ท่านเลือก add only missing data แต่ถ้าท่านต้องการจะทับข้อมูลเดิมเลยนะครับ ก็กด overwrite existing data ก็ได้นะครับ ต่อมาท่านจะดาวน์โหลดจากเซิร์ฟเวอร์ที่ยุโรปก็คือเลือก Dukascopy Server หรือจากเอเชียครับ ก็คือดาวน์โหลดจากฮ่องกงเซิร์ฟเวอร์ แต่ถ้าท่านเสียเงิน 49 เหรียญใช่ไหมครับ ท่านก็เลือก Fast Download from Strategy Quant นะ เห็นไหมครับ จะได้ดาวน์โหลดได้เร็วขึ้นนะครับอ่ะผมจะลองดาวน์โหลดจากเซิร์ฟเวอร์ที่ยุโรปนะครับ Dukascopy Server กด Start Download ครับ ถ้าท่านดาวน์โหลดช่วงเดือนเดียวนะครับ มันก็จะใช้เวลาประมาณ 1 นาทีนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันจะขึ้นคำว่า complete เห็นไหมครับ ขึ้นคำว่า complete แต่เวลาท่านดาวน์โหลดโดยการเลือก SQ default strategy quant default เนี่ย Data ที่ท่านได้มาเนี่ยนะครับ มันจะเป็น Data ที่อ้างอิง time zone UTC time นะครับ อย่างถ้าท่านเอาไปใช้ในการ backtest กับ broker GOFX นะครับ ซึ่งมันเป็นโบรกเกอร์ที่อ้างอิง time zone UTC time อยู่แล้วใช่ไหม ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไร แต่ถ้าท่านเอาไปใช้กับโบรกเกอร์อื่น เช่น Vantage นะครับ time zone เขาอ้างอิง UTC บวก2ใช่ไหมครับ ท่านก็ต้องมาทำการ clone to time zone ทำยังไงครับ ท่านก็กด เช่น ถ้าเป็นทองใช่ไหม ท่านจะ clone time zone ของ XAU USD ใช่ไหมครับ ไปเป็น time zone UTC บวก2นะครับ ท่านกดเครื่องหมายก่อนนะ ติ๊กถูกก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่เมนู Tool นะครับ แล้วก็เลือก clone to time zone นะเห็นไหมครับ ท่านต้องการจะโคลนคู่สกุลเงิน XAU USD ไป time zone อะไร ไปเช็คกับโบรกเกอร์ของท่านก่อนนะ ว่าใช้ตาม time zone อะไรนะครับ เช่นถ้าผมจะเปลี่ยนจาก UTC เป็น UTC บวก2เห็นไหมครับ ท่านก็เลือก UTC บวก2บางคนบอกอาจารย์ UTC บวก2เนี่ยมันมีให้เลือกเยอะมากเลยนะครับ เราควรจะเลือก UTC บวก2แบบไหนนะครับ แบบ DST เป็น yes DST เป็น no นะครับ หรือมีชื่อเมืองอื่นๆ อยู่ข้างหน้า อ่ะ อันนี้ถาม ChatGPT ดีไหมคำตอบละเอียดเลยนะครับ DST นะครับ ก็คือการปรับช่วงเวลาถือชดเชยอะไรเนี่ย ช่วงเวลาออมแสงคือผมก็ไม่ได้แม่นมากนะ จะให้มีการชดเชย มีการปรับไหม ถ้า yes คือปรับ no คือไม่ปรับ ส่วนเมืองนะครับ ถ้าท่านจะใช้นะ อ้างอิงเมืองไหน แต่ถ้าท่านใช้กับพวกโบรกเกอร์เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะอ้างอิงเมืองหลัก เมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองใช่ไหมครับ เราก็จะมาเลือกประมาณว่าที่เป็น European เห็นไหมครับ UTC บวก2นะครับ เราจะเลือกที่เป็น European DST นะครับ แบบมีการปรับเวลาออมแสงด้วยก็คือ DST เป็น yes นะครับ เราจะเลือกแบบนี้นะครับ พอเราเลือกแล้วนะครับ กด process ไป มันจะทำการนะครับ เห็นไหมครับ ปรับ time zone จาก UTC นะครับ เป็น UTC บวก2เห็นไหมครับ จะใช้เวลาไม่นานนะครับ เพราะ Data มันอยู่ในคอมพิวเตอร์เราแล้วใช่ไหมครับ แค่ปรับ shift เวลาเฉยๆนะครับ ตอนนี้เรากำลังดาวน์โหลด GBP USD นะครับ ระยะเวลานานกว่าที่ผมคาดที่ผมบอกไว้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการเชื่อมต่อนะครับกับเซิร์ฟเวอร์ของคอมพิวเตอร์ท่านณขณะนั้นด้วยนะครับอ่ะต่อมาเมื่อท่านดาวน์โหลดมาแล้ว แล้วก็ปรับ time zone เรียบร้อยแล้ว ท่านดูนะครับตรง time zone นะครับ ถ้าท่านจะใช้ UTC บวก2ให้ท่านติ๊กช่องนี้นะครับ ถ้าท่านจะใช้ tick data นะครับ ให้ท่านเลือกติ๊กนะแล้ว M1 มาจากไหนครับ ก็คือผมดาวน์โหลดให้ดูทั้ง 2 แบบเลยก็คือทั้ง M1 แล้วก็ tick data เลยนะครับต่อมาสมมติว่าผมอาจจะใช้ UTC บวก2นะครับนำไปใส่ใน Broker Vantage ทำยังไง อันนี้คือผมดาวน์โหลดจากอะไรครับ จากเซิร์ฟเวอร์ของ QuantDataManager มาครับ มายังคอมพิวเตอร์ของผมนะ ผ่านทางโปรแกรม QuantDataManager เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ตัวนี้นะครับ ข้อมูลเนี่ยใส่ลงไปยังแพลตฟอร์ม MT5 ทำยังไง เริ่มต้นผมเลือกก่อน เช่นผมจะเอาข้อมูลทองนะครับ XAU USD ที่เป็น Tick Data นะครับ ระยะเวลา 1 ปีเห็นไหมครับ Total Day 324 วันนะครับ ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ Date From วันที่ 2 เดือน 1 ปี 2025 เห็นไหมครับ ถึงวันที่ 21 เดือน 11 ปี 2025 นะครับ รวมระยะเวลาเป็น 324 วันของปีล่าสุดเลยนะ ผมก็มาที่คำว่า export เห็นไหมครับ export to MT5 data 99% test แต่ตอนนี้เป็น 100 แล้วนะครับ 100% real tick แล้วนะ ผมก็กดเลยครับ export ไปนะครับ ข้อมูลที่ท่านจะส่งไปถ้าเป็น Tick Data นะครับ ค่ามันก็จะปรับจูนให้เลยนะครับ มันจะเลือก select time frame to export มันจะเลือกเป็น Tick Data แล้วก็ Spread มันก็จะเลือกเป็นอะไรครับ Real Spread from Tick Data เลยนะครับ ต่อมานะครับ ท่านจะเก็บข้อมูลตัวนี้ไว้ใน drive ใดนะ ใน destination folder ไหน เช่น จะเก็บไว้ใน drive C นะครับ หรือท่านจะกดนะครับ ไปเก็บไว้ในตัวอะไรครับโฟลเดอร์อื่นนะครับ ท่านก็สามารถเลือกได้ใช่ไหมครับ เช่นผมจะเก็บไว้ในตัว QuantDataManager 124 select folder ตัวนี้ปุ๊บนะครับ มันก็จะเอาไปเก็บไว้ยังโฟลเดอร์นี้อยู่ใน drive D doc ของผมใช่ไหมครับต่อมา ตอนนี้เขาดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ผมจะลองปรับ time zone ของตัว GBP USD ตัวนี้นะครับ ไปเป็น UTC บวก2นะ ผมเลือก to ใช่ไหมครับ clone to time zone นะครับ ไปเป็น UTC บวก2กด proceed นะครับ มันจะไวมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ไม่ถึง 5 วินาทีเสร็จแล้วนะครับ เพราะระยะเวลามันแค่ 30 วันใช่ไหมครับ ต่อไปผมจะเอาตัว GBP USD นะครับ ที่มีการปรับ time zone แล้วก็คือ GBP USD นะครับ ที่เป็น Tick Data ตัวนี้นะครับ และเป็น time zone UTC บวก2เนี่ยนะครับ export นะครับ ไปเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ของผมก่อนนะครับ export ไปยังไดดีนะครับ ไปยังไดดีนะครับผมก็จะ export ไว้ในนี้เลยนะ QuantDataManager 124 ผมตั้งโฟลเดอร์ขึ้นมาเองนะครับ กด select folder นี้เลยนะครับ กด export ไปเรียบร้อยครับ มันจะไปแบบไวมากเลยไหมครับ แป๊บเดียวนะครับ complete ละ ส่งออกไปเรียบร้อยแล้ว เรามาดูในโฟลเดอร์ซิว่าเรามีข้อมูลอะไรบ้างในโฟลเดอร์ไดดีตรงนั้นนะครับ มาดูนี่นะครับ ในโฟลเดอร์นี้นะครับ ผมก็จะมี GBP USD เห็นไหมครับ เรียบร้อยเลยนะครับ ต่อมานะครับ มีทองด้วยไหมครับ XAU USD ที่เป็น Tick Data กับ M1 Data ที่ปรับ Time Zone แล้วใช่ไหมครับ เป็น UTC บวก2จะลงท้ายด้วยคำว่า plus 02 นะครับ พอเรารู้แล้วเราเก็บตัว Data ตัวนี้ที่เป็น CSV file ไว้เนี่ย ไว้ในโฟลเดอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดแพลตฟอร์ม MT4 MT5 กันนะครับ ตอนนี้ผมเปิดแพลตฟอร์ม MT5 ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมล็อกอินไปกับโบรกเกอร์ Vantage นะครับ ซึ่งใช้ Time Zone UTC บวก2นะครับ ผู้เรียนสังเกตตรง Market Watch เห็นไหมครับ ก็จะมีคู่สกุลเงินที่เราเปิดดูอยู่นะครับผม ให้ท่านคลิกขวานะครับ แล้วไปที่คำว่า Symbol เห็นไหมครับ หรือท่านจะกด Ctrl U ก็ได้นะ กดเข้ามาใน Symbol นะครับ เมื่อกี้เราดาวน์โหลดคู่สกุลเงินเลยนะครับ ผมจำไม่ได้ละ ขอเปิดดูนิดนึง ผมดาวน์โหลดล่าสุดก็คือ GBP USD ใช่ไหมครับ GU ใช่ไหมอ่ะ ผมจะเอา GU เนี่ยสร้างเป็นอีกคู่สกุลเงินหนึ่งนะครับ เพื่อใช้ในการ backtest ผมก็จะมาที่ symbol นะครับ แล้วก็กด create นะครับ custom symbol และผมจะเลือกนะครับคู่สกุลเงิน GU ใช่ไหมครับ GBP USD คือตัวนี้ เห็นไหมครับ เลือกคู่สกุลเงินนะครับ copy from ทำไมเราเลือกตัวนี้ครับ เพราะเราจะสร้างนะครับคู่สกุลเงิน GBP USD ที่เป็น Tick Data นะครับ ที่นำข้อมูลเข้ามาจาก QuantDataManager นะ โดยอ้างอิงคุณสมบัตินะครับของ ตัวนี้เลยก็คือเป็นคุณสมบัติ ของ GU จาก Broker Vantage เลยเห็นไหมครับ ก็จะมีค่า digit นะครับ stop ค่า spread เป็น floating นะครับ vary ไปเรื่อยๆนะ stop level เท่าไหร่เนี่ยก็จะอ้างอิงของ Broker Vantage เลย อันนี้คือวิธีการนะครับ เป็นการ matching data นะครับ ให้มัน ตรงกันกับ คู่สกุลเงินนะครับ ที่เราจะใช้ในการทดสอบนะครับ แต่เราจะไม่ใส่ Data ทับลงไปในคู่สกุลเงินเก่านะครับ เดี๋ยวข้อมูลมันจะทับซ้อนกัน ต่อมาเราก็จะ Copy จากตัวนี้มาใช่ไหมครับ และเราก็จะตั้งชื่อใหม่ครับ symbol ตัวเนี้ยแทนที่เราจะใช้ชื่อเดิมนะครับ เดี๋ยวมันจะทับซ้อนกันใช่ไหมเราก็ตั้งชื่อสิ อันนี้เป็น Tick Data หรือ M1 Data เป็น Tick Data ใช่ไหมครับ เราก็อาจจะตั้งชื่อว่านะครับ TD นะครับ เป็น GBP USD นะครับ ที่เป็น Tick Data ใช่ไหมครับ พอท่านตั้งชื่อไม่ซ้ำกันละ มันก็จะสร้างคู่สกุลเงินตัวนี้ ขึ้นมาอีกคู่สกุลเงินหนึ่งนะ ผมกดเข้าไปนะครับ กดโอเคเห็นไหมครับ ตอนนี้เป็นแล้วนะครับ กดโอเคไป ไอตัว GBP USD นะครับ ที่เป็น Tick Data มันจะมาปรากฏอยู่ในตัวโฟลเดอร์ Custom เห็นไหมครับ ในหัวข้อของ Forex Major แสดงว่าตอนนี้เราสร้างมาละ แต่มีข้อมูลหรือยังครับ ยังไม่มีข้อมูลนะครับ รู้ได้ไงไม่มีข้อมูล ถ้าเป็น Tick Data เนี่ยนะครับ เราลองเช็คดูไหมว่ามีข้อมูลไหมครับ ให้เรากดตรงเมนู tick ข้างบนเห็นไหมครับ ลองดูซิไหมครับว่า GBP USD ที่เป็น Tick Data เนี่ยมีข้อมูลไหม เราลอง request ดู0 tick ก็คือตอนนี้เราไม่มีข้อมูลเลยนะครับ เราจะเอาข้อมูลมาจากไหนนะครับ ให้ท่านกดคำว่า import tick เราจะดึงข้อมูลนะครับนำเข้า import คือนำเข้าใช่ไหมครับนำเข้าข้อมูลของการขยับราคาเนี่ยในการขยับราคาแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ ท่านกดเลย เมื่อกี้ตอนเราส่งข้อมูลจาก QuantDataManager มาเก็บไว้ในไดดีนะครับ เราเก็บไว้ตรงไหนครับ ไปที่ browse นะครับ อยู่ในไดดีใช่ไหมครับ แล้วก็อยู่ในโฟลเดอร์ QuantDataManager 124 ใช่ไหมครับ และตัวนี้คือ GBP USD นะครับ เลือกให้ถูกนะ เป็นแบบ tick ด้วยนะ แล้วก็กด Open เสร็จเรียบร้อยแล้วท่านกดโอเคนะครับ สังเกตดูนะครับ ข้อมูลที่มันเข้ามาเนี่ย มันต้องเท่ากับที่ QuantDataManager ส่งนะครับ สังเกตนะครับ มีกี่ tick ครับ 2 0 6 9 0 4 4 8 ก็คือ 2 ล้านใช่ไหมครับ 2069048 ลองดูซิว่าตอนที่เรารับมาเนี่ย มันมีเท่ากันไหม มีจำนวน tick เท่ากันไหมครับ GBP USD นะครับ 2069048 เห็นไหมครับ มันต้องเท่ากันนะ QuantDataManager ส่งมาเท่าไหร่ เวลาเราเอาไปใส่ในแพลตฟอร์ม MT5 ต้องใส่ให้เท่านั้นนะครับ ให้เท่ากันนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ง่ายไหมครับ อ่ะ แล้วถ้าข้อมูลบาร์ล่ะ เอาคำเข้าอย่างไร ข้อมูลบาร์ก็คือ เราเอานำเข้าจาก M1 Data อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวสอนให้เลยครับ วิธีการนำเข้า M1 Data ท่านก็เหมือนเดิมครับ ท่านก็ไปกดที่ Data Source ใช่ไหมครับ ท่านก็ดาวน์โหลดยกตัวอย่างเช่น ผมจะดาวน์โหลด GU ใช่ไหมครับ GBP USD แต่ผมเลือกเป็น M1 Data เห็นไหมครับ ผมก็กด Save มันก็จะมาปรากฏนะครับ GBP USD วงเล็บ 2 ที่เป็น M1 Data นะครับอ่ะท่านจะดาวน์โหลดใช่ไหมครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด Data นะครับ จากเดือนไหนถึงเดือนไหนดี เอาเดือนเดียวกันเลยไหมครับ เดือนเดียวกันนะครับ เดือน 3 นะครับ ตั้งแต่วันที่ 3 เดือน 3 นะครับ ถึงวันที่ 1 เดือน 4 นะครับผมลองเอาเลยนะวันที่ 3 เดือน 3 นะครับ ปี 2025 นะครับ ผมเลือกแบบนี้เลยนะครับผมดาวน์โหลดทั้งเดือนนะครับ เดือน 3 นะครับ เป็นแบบ M1 Data นะ กด Start Download มันจะไวมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นไฟล์ที่เป็น M1 Data ไฟล์มันมีขนาดเล็กนะครับ ความไวในการดาวน์โหลดมันก็จะเร็วกว่านะครับ หลักการเดียวกันเลยนะครับ พอท่านดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ท่านต้องการใช้ Time Zone ไหน ท่านต้องไปทำการ Clone to Time Zone ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ พอ Clone to Time Zone เสร็จ ท่านก็ค่อย Export มายังแพลตฟอร์ม MT5 นะครับ เพื่อเอามาเก็บไว้ในโฟลเดอร์ไหนก็ได้ที่ท่านต้องการนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ต่อมานะครับ ลองมา backtest ดูไหมนะครับ สมมุติว่าตอนนี้ผมดาวน์โหลดนะครับ GBP USD ที่เป็น Tick Data มาละ ผมจะลองทำการ backtest นะครับ เราก็จะมาที่ ลอง backtest นะครับ กับคู่สกุลเงิน GBP USD นะครับ Tick Data ซึ่งเราจะมีข้อมูลแค่เดือนเดียวใช่ไหม ก็คือเดือน 3 ใช่ไหมครับ เราก็มาทดสอบเดือน 3 เลยนะครับ เดือนที่ 1 วันที่ 2 เป็นวันเสาร์นะครับทดสอบวันที่ 3 นะครับ ถึงเดือน 3 นะครับ วันที่ 31 ดูนะครับ ลองดูนะครับ และผมจะทดสอบท่านเลือก Modeling เป็น Every tick based on real tick นะครับต่อมานะครับใส่เงินทุนเริ่มต้น 10,000 กด Start มันจะทำการ backtest นะครับ เป็นระยะเวลา 1 เดือนนะครับผมลืมดู Input ไงว่าผมตั้ง Input เป็นยังไงบ้าง แต่ไม่เป็นไรครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นนะครับ history ผมกด report ให้ผู้เรียนดูนะครับ กด report ให้ผู้เรียนดูนะครับไว้บน desktop แล้วกันนะครับ กด save ไป ตั้งชื่อ report ใหม่ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ กับการ ผมทดสอบกับตัวอย่างที่ 1 นะครับ กับคู่สกุลเงิน GBP USD นะครับ ในระยะเวลา 1 เดือนนะครับ เดือน 3 เห็นไหมครับ 100% real tick นะ เห็นไหมครับ เราได้ 100% real tick แบบฟรีๆนะครับ ผู้เรียนจะเอามาสัก 3 ปี 5 ปี 10 ปีก็ฟรีนะครับ ไม่ต้องไปซื้อข้อมูลนะครับ แล้วก็ผลการทดสอบนะครับ ก็ เหมือนกับการทดสอบ 100% real tick ทุกอย่างนะครับ ลองใช้งานกันดูนะครับ กลับมาเมื่อกี้นะครับ ตรง M1 เป็นไงบ้าง ตัว M1 นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จยังเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราจะปรับ time zone M1 ของ GBP USD นะครับ เป็นยังไงครับ ก็ clone to time zone นะครับ เป็น UTC บวก2ใช่ไหมครับ proceed นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เร็วมากเลยนะครับ พอเราปรับ time zone เป็น UTC บวก2แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะส่ง export เข้าไปยังแพลตฟอร์ม MT5 นะครับ เก็บไว้ในโฟลเดอร์ไหนนะครับ เช่นผมจะเอาโฟลเดอร์ เดียวกันเลยนะครับ ก็กด select folder แล้วก็กด export ไป แต่ถ้าท่านเลือก M1 ท่านต้องใส่ spread ด้วยนะ ว่า spread ของคู่สกุลเงิน GBP USD เนี่ยเป็น spread เท่าไหร่ เพราะว่ามันจะไม่ นะครับ real spread from tick data แล้วนะ เราต้องไปเช็คดูก่อนนะครับว่า GBP USD เนี่ยครับของโบรกเกอร์ที่ท่านใช้งานเนี่ย spread อยู่เท่าไหร่นี่จะต่างกับตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะทำการ backtest เนี่ยเวลา backtest tick data M1 data จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าท่านจะ backtest M1 data อ่ะผมทำให้ท่านดูเลยนะครับ จะ backtest M1 data อ่ะผมจะมา setting แต่ผมลองเลือกเป็นทองแล้วกันนะครับ ถ้าผม backtest ทองนะครับ XAU USD นะครับที่เป็น M1 นะ ตัว modeling นะท่านเลือก based on real tick ไม่ได้นะครับ ท่านจะต้องเลือกอะไรครับ 1 minute open high low close ตัวนี้นะครับ ผมจะลองทดสอบให้ดูสัก 2 เดือนนะครับ เราดู input ซิปรับค่าตามนี้เลยนะครับ start ไป เห็นไหมครับ history data เร็วมากเลยใช่ไหมครับ 100%เหมือนกันแต่ แถบสีเขียวมันไม่เต็มแถบนะครับ M1 จะไม่เต็มแถบอยู่แล้ว แต่มันจะโชว์ 100%อันนี้คือ Data ของ M1 นะครับ มันก็จะ มีความหยาบมากกว่ากันนะครับเรียนไปจนถึงจุดนี้แล้วนะครับ ผู้เรียนคนไหนมีคำถามสงสัยนะครับ ส่งคำถามเนี่ยมาสอบถามผมได้นะครับ และใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกกลุ่มเรียนนะครับ วิธีการสมัครสมาชิกอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์ความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆด้วย พบกันใหม่ในตัวอย่างต่อไป สวัสดีครับ